ร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างงง ลูกค้าสาวกินเนื้อมากผิดปกติ รวมๆแล้วเป็นเงินกว่า 200,000 เปิดกล้องดูถึงรู้ความจริงทำแบบนี้ไม่โอเค เรื่องราวสุดอึ้งนี้จะเป็นอย่างไรข่าวสดรีแคปสรุปจบใน 3 นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองกุ้ยหยางมณฑลกุ้ยโจวประเทศจีนค่ะ เช่นเดียวกับในประเทศไทยนะคะที่มีร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างแบบกินได้ไม่อั้นแบบนี้เยอะแยะเหมือนกันค่ะ ร้านที่เกิดเรื่องเป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างซีฟู้ดและเนื้อวากิวค่ะ ลูกค้าสาวคนนี้นะคะถือเป็นลูกค้าประจำเลยก็ว่าได้ค่ะ มากินแต่ละครั้งเธอเลือกแต่เมนูแพงๆและสั่งมาแบบเยอะมากๆเลยค่ะแต่จำนวนที่เธอสั่งเนี่ยมันมากผิดปกติค่ะ ชนิดที่ว่าผู้หญิงคนเดียวไม่น่าจะกินได้เยอะขนาดนี้นะคะ และทุกครั้งที่เธอมา เธอจะไม่เลือกอาหารที่จัดไว้ แต่จะสั่งอาหารจากเมนูพิเศษที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีราคาแพง อย่างหอยเชลล์ปลาแซลมอน หรือฟัวกราและเนื้อชั้นดีค่ะจากข้อมูลของทางร้านนะคะ เธอเริ่มมาทานอาหารที่ร้านตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2565 ค่ะ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 2565 พนักงานในร้านเนี่ยเกิดสงสัยนะคะ จึงเฝ้าจับตามองเธอค่ะ และก็พบความจริงนะคะว่าเธอแอบเอาอาหารใส่ถุงพลาสติกกลับบ้าน จากนั้นทางร้านจึงได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลัง และประวัติการมาทานอาหารที่ร้านของเธอค่ะ ก่อนพบว่าเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนปี 2565 เธอมาทานอาหารที่ร้านถึง 5 ครั้ง มูลค่าอาหารแต่ละครั้งที่เธอสั่งไปราวหมื่นหยวน รวมแล้วเธอกินอาหารไปกว่า 45,000 หยวน หรือราว 224,000 บาทค่ะ นั่นหมายความว่าค่าบุฟเฟ่แต่ละครั้งอยู่ที่ 218 หยวน หรือราวๆ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ แถมบางครั้งยังได้รับส่วนลดจากทางร้านอีก รวมไปถึงเดือนสิงหาคมสาวคนนี้ก็เคยมาทานที่ร้านหลายครั้ง แต่เนื่องจากระยะเวลาที่นานเกินไปจึงไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะหลังจากนั้นค่ะร้านบุฟเฟ่ได้ติดต่อคุณลูกค้าสาวและขอให้เธอชดเชยค่าอาหารที่เธอนำกลับบ้าน ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายนตามราคาเมนู แต่เธอไม่เห็นด้วยและไม่ยอมจ่ายค่ะ ดังนั้นในเดือนมีนาคมปี 2566 ร้านจึงฟ้องศาลเรียกร้องค่าชดเชยจากลูกค้าค่ะ จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ร้านอาหารเปิดเผยกับสื่อว่าศาลตัดสินให้ลูกค้าหัวหมอรายนี้ชำระเงินค่าอาหารเป็นเงินราว 218,000 บาท และต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องอีก 8,000 หยวน หรือราว 40,000 บาท รวมเงินที่หญิงหัวหมอรายนี้ต้องชดใช้ทั้งสิ้น 258,000 บาท ซึ่งเงินทั้งหมดถูกโอนเข้ามายังบัญชีของร้านแล้วเรียบร้อยค่ะไม่มีใครรู้นะคะว่าหญิงสาวคนนี้เอาอาหารกลับบ้านไปเยอะขนาดนั้นเพื่ออะไร ไม่รู้ว่าเธอเอากลับบ้านไปรับประทานต่อที่บ้าน หรือเอาไปให้ใคร แต่การกระทำแบบนี้ทำให้ร้านได้รับความเสียหายและขาดทุนอย่างหนัก จริงๆร้านบุฟเฟ่ทุกร้านมีกฎชัดเจนนะคะว่าลูกค้าต้องรับประทานอาหารที่ร้านเท่านั้น และไม่สามารถนำอาหารที่สั่งมากลับบ้านได้ และหากกินเหลืออาจต้องเสียค่าปรับอีกด้วยค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีให้กับสายบุฟเฟ่ทุกท่านเลยค่ะ เวลาไปรับประทานอาหารสั่งมาแต่พอดีไม่สั่งเยอะเกินไปจนรับประทานไม่ไหว และไม่แอบนำอาหารกลับบ้าน ไม่เช่นนั้นหากกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตก็อาจเป็นคดีความเหมือนกรณีนี้ได้ค่ะ ข่าวสดรีแคปสรุปจบใน 3 นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ